สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้บ้านสวนไม้ประดับ นำคุณผู้ชมมาชมเสน่ห์จันดำครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเสน่ห์จันดำคุณผู้ชม หลายท่านอาจจะได้ดูคลิปผมไปแล้วนะครับผมทำไว้อยู่หลายคลิปด้วยกันนะครับ น่าจะ 3-4 คลิปนะครับโดยเฉพาะ คลิปที่เกี่ยวกับการปลูกต้นเสน่ห์จันทร์อย่างไรให้ ใบสวยนะครับแล้วก็ให้ออกลูกออกหลานได้เยอะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคลิปที่เกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ดำนะฮะที่ พูดถึงความเชื่อในด้านของความเป็น คุณไสยนะครับแล้วก็เมตตามหานิยมครับคุณผู้ชมครับ แต่วันนี้นั้นอาจจะมาใน คอนเทนต์ที่แปลกนิดนึงนะครับวันนี้จะนำคุณผู้ชมมา ชมนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ เราจะ หั่นข้อตานะครับหรือผ่าตาเสน่ห์จันดำครับ อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เสน่ห์จันดำที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ย ค่อนข้างจะมีอายุนะครับนานแล้วนะฮะดูลำต้นคุณผู้ชมครับยาวมากๆเลยนี่นะฮะ นะครับแล้วก็สังเกตว่าพอลำต้นเขาแก่นะครับขึ้น ใบของเขาก็จะเหลือประมาณนี้ครับ ดังนั้น ก็คงต้องช่วยให้เขานั้นได้ เติบโตและแตก หน่อออกมาอีกนะฮะแล้วก็เป็นการเพิ่มจำนวนของเสน่ห์จันดำนะครับซึ่งการผ่าตาเสน่ห์จันดำผมก็จะทำเป็นครั้งแรกครับ ส่วนการผ่าตาเสน่ห์จันทร์ชนิดอื่นนั้นเคยทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าจันดำนี่ยังไม่เคยนะฮะมีแต่แยกหน่อนะครับ แยกกอนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มองเห็นนี่ฮะดอกของเสน่ห์จันดำนะครับ เสน่ห์จันดำก็ออกดอกก็จะเป็นประมาณสีคล้ำๆประมาณนี้นะครับ ของผมนี่ไม่ตัดนะครับคุณผู้ชมครับผมจะไม่ตัดนะฮะอย่างขออนุญาตนิดนึงนะฮะ นี่ครับก็ให้เขาแตกนะครับถ้าเขา มีดอกได้ก็แสดงว่าเขามีอายุพอสมควรนะครับนั้นวันนี้เราจะ มาหั่นข้อตาหรือผ่าตาเสน่ห์จันดำดูนะครับ ส่วนหลักการหั่นข้อตาก็จะใช้หลักการเดียวกับที่ ผมหั่นข้อตาเสน่ห์จันทร์นะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทีนี้เราก็มาลองดูซิว่าเสน่ห์จันดำนะครับซึ่งเป็น เสน่ห์จันทร์ทรงพุ่มเนี่ย เราจะผ่าตาของเขาแล้วผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็น อะไรที่แปลกนิดนึงนะฮะเรียนตรงๆว่าไม่เคยผ่าตาเสน่ห์จันดำนะครับปกติเสน่ห์จันดำก็ จะใช้วิธีการแยกหน่อครับคุณผู้ชมครับนี่ก็แยกหน่อนะครับ ก็แยกหน่อเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเสน่ห์จันดำอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเป็นลักษณะของ ต้นไม้ประเภททรงคอมแพคทรงพุ่มนะครับแบบนี้นะฮะ ก็แล้วก็ต้นเล็กด้วยนะครับ ครับพูดถึงต้นไม้ประเภทที่ใบหรือก้าน สีดำเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีพวก จำพวกของเสน่ห์จันทร์ซึ่งมีเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์ สำริดเสน่ห์จันทร์นาคแล้วนะครับ ก็ยังมีนี่ครับใกล้ๆกันฮะเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ นี่เป็นกวักมรกตดำนะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ผมได้ ตัดก้านหนึ่งฮะเพื่อไปชำนะฮะนี่ฮะตรงนี้นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ไม้มงคลประเภทที่มีก้านหรือใบสีดำนั่นเองนะครับ ครับสักครู่ครับคุณจะนำคุณผู้ชมมาชมวิธีการหั่นข้อตานะครับ หรือผ่าตา เสน่ห์จันดำนะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นเช่นไรครับ ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปชมวิธีการ หั่นข้อตาหรือผ่าตาเสน่ห์จันดำนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ในการใช้ในการหั่นข้อตาในครั้งนี้ครับอันดับแรกสุดนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือคัตเตอร์ครับ ผมใช้คัตเตอร์ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ ให้เขาบอบช้ำน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ อันนี้สำคัญครับหลังจากที่เราหั่นเสร็จนะครับ เราจะนำข้อตาของเขามา ทำการชำไว้นะครับมาการ ปลูกไว้นะเพาะไว้นะครับ ที่ สำคัญก็คือเราต้องใช้เนี่ยฮะสเฟกนามอสนะครับ ซึ่งเป็นสเฟกนามอสแช่น้ำนะครับ เราจะใช้ตรงนี้เป็นที่ในการ ชำนะครับ ที่ในการเพาะนั่นเองนะฮะส่วนถัดมานี่เป็นดินที่เราใช้ในการปลูก ต้นเสน่ห์จันดำต้นแม่นะครับ ตัวนี้เป็นดินที่ผมผสมไปแล้วนะครับ เป็นดินที่ใช้ในการ ปลูกเสน่ห์จันทร์ของผมเนี่ยตัวนี้ของเก่าครับ ตัวนี้ของเดิมที่ใช้ไม่หมดนะครับ มีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบนะครับก็มี ที่เห็นอยู่นี้นะฮะใบเล็กๆนี่นะครับ นั่นก็คือใบก้ามปูบดนะครับ ใบก้ามปูบดแล้วก็มี เพอร์ไลท์นะฮะแล้วก็หินภูเขาไฟนะครับ ทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กผสมกันนะฮะ แล้วก็กระถางนะครับ ซึ่งผมก็ใช้กระถางเก่าแล้วก็ใช้ เปลือกมะพร้าวสับแช่น้ำรองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ทำการ ชำ ลำต้นแม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับง่าย ๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาชมวิธีการหั่นกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะฮะเดี๋ยวเอาใช้ขาตั้งก่อนนะครับเพื่อจะได้ให้ผู้ชมได้เห็นชัดๆในการหั่นนะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ จะให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับพอดีผมเพิ่งขาตั้งมานะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ลำต้นเขาค่อนข้างจะ ยาวมากทีเดียวนะครับ นั่นแสดงว่าของเขานั้นมีอายุพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะตัดให้เหลือ ให้เหลือตอของเขาไว้นะครับ เพื่อให้เขาได้ แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวถัดจากคลิปนี้ก็จะให้ทุกท่าน ดูแล้วก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้คุณผู้ชมครับค่อนข้างจะดูยากนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตาของเขานั้นดูค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นก็ใช้วิธีการเอามือคลำดูนะฮะ ว่าตรงไหนที่เป็นตาของเขาก็จะพยายามไม่ให้ตัดตรงเจอตรงตาของเขานั่นเองนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับก็จะ ค่อนข้างจะไม่หั่นยากมากนะครับนี่คุณผู้ชมครับได้แล้วฮะ นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเสน่ห์จันดำนะฮะที่เรา คอตาของเขาเรียบร้อย ตัดต่อเขาเรียบร้อยนะครับ ส่วน ลำต้นของเขานี่นะฮะคุณผู้ชมครับ ต้นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็ เราจะใช้ ปูนแดงนะครับทาตรงนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้เรียบร้อยนะครับ นี่คือเสน่ห์จันดำนะฮะที่เราจะทำการหั่นข้อตาหรือผ่าตานะครับ ก็ความยาวน่าจะประมาณสัก10 กว่าเซนติเมตรได้นะครับคุณผู้ชมครับ สังเกตว่าลำต้นของเขานั้นจะมีความแข็งมากๆเลยนะฮะ นะครับ นี่คือเสน่ห์จันดำหรือเสน่ห์จันดำเมืองเสน่ห์จันดำบ้านนี่เองนะครับใบก็นี่แหละฮะรูป ทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ นี่คือสุดๆแล้วนะครับ ส่วนเสน่ห์จันดำป่าก็จะลักษณะใบ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้นะฮะแล้วก็ พอโตขึ้นหน่อยใบของเขาก็จะเป็นรูปทรงหัวใจนะครับ แต่ว่าเสน่ห์จันดำเมืองนี่ ยังไงโตแก่แค่ไหนก็ใบก็ทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้แหละครับ ทีนี้อันดับแรกสุดก็จะนี่แหละครับ แคะแกะเกานะฮะเอา เปลือก ที่มันแห้งแล้วของเขาออกนะครับ เพื่อจะได้ คลำหาตาของเขานะครับ เวลาเราผ่าตาเราก็จะเว้นส่วนนั้นไว้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ คงจะไปเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เวลาเราหั่นข้อตานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแผลเกิดขึ้นนะครับ เราต้องใช้ปูนขาวนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นอันเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ก็ได้ชิ้นตาทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ 5 6 นะฮะ 7 8 โอ้เป็นเลขมงคลเลยนะฮะได้ 9 ชิ้นพอดีนะครับ นะเราก็จะดำเนินการเลยครับขั้นตอนต่อไปเลยครับผู้ชมครับอย่างเร็วเลยนะฮะ นี่คือ ทั้งหมดของ เสน่ห์จันดำของเรานะครับเดี๋ยวเราจะ คอยอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับว่าผลออกมาจะเป็นเช่นไรนะครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับการ ผ่าตาที่เป็นข้อตาของเสน่ห์จันดำนะฮะปกติก็จะใช้เฉพาะวิธีการ โอ้ ขออนุญาตนะครับเหลืออีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ ต้นแม่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ผ่าทาปูแดงปิดแผลของเขานะครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่เราจะ ทำการปลูกต้นแม่ของเขานะครับ อย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับว่าการปลูกต้นแม่นั้นผมจะ ไม่อบนะฮะผมจะปลูกธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่งก็จะนำต้นแม่มาชำเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมี รากเดิมของเขารากเดิมแล้วจะตัดทิ้งก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับจะตัดออกก็ได้แต่ของผมนี่ก็ เหลือไว้ประมาณนี้นะครับนี่ครับรากเดิมของเขา นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับจากนั้นก็รดน้ำนะครับ นี่เป็นต้นแม่ของเขานะครับ ถัดมาครับคุณผู้ชมครับนี่แหละหลักการสำคัญของวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือการ ชำหรือการเพาะ ข้อตานะครับ ของผมใช้สูตรเดียวกันกับการเพาะข้อตาที่ได้ทำไว้ในคลิปก่อนๆท่านผู้ชมสามารถที่จะกลับไปย้อนดูได้ครับซึ่งเป็นหลักการเดียวกันนั่นเองนะครับนั่นก็คือใช้นี่นะครับสเฟกนัมมอสนะครับแช่น้ำแล้วก็บิดให้มันหมาดนะครับ ตอนนี้เร่งมือนิดนึงนะครับว่าใกล้ค่ำแล้วนะครับ <laughs> แสงจะเริ่ม น้อยแล้วนะฮะและยุงก็เยอะแล้วนะครับตอนนี้ เป็นกระถางปกติเลยอันนี้ก็เป็นกล่องใส่อาหารนะครับที่ใช้แล้วนะครับก็นำมาใช้ได้เลยล้างให้สะอาดก็นำมาใช้ได้เลย นี่ครับคุณผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ครับจากนั้น ก็นี่เลยครับ นำ ข้อตาที่เรา ดำเนินการหั่นแล้วก็ทา ปูนแดงเรียบร้อยนะครับ ทีนี้หลักการ คลิปตัวก่อนผมจะคว่ำนะครับผมจะคว่ำที่เป็น ข้อตาลงนะฮะ ครับแต่ตัวนี้ผมจะ ลองวิธีการใหม่นะฮะนั่นก็คือลองเอาปกติเลยนะฮะวางปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ โดยวางเอาคว่ำลงบ้างหงายบ้างนะครับลองดูนะฮะสูตรนี้นะครับ แต่ครั้งก่อนเนี่ยผมขออนุญาตนำเรียนว่าเป็นคว่ำข้อตาลงนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ผมตั้งกล้องแบบนิ่งไว้นะฮะก็อาจจะ ดูแบบ ไม่ smooth เท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่ากลัวว่าเขาจะล้มนะฮะคุณผู้ชมก็ ใช้สเปกนัมฮอตมา วางไว้เพื่อให้กันไว้ให้ไม่เขาล้มนะครับ อีกครั้งอีกชั้นหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ การชำข้อตาของเสน่ห์จันดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในคราวถัดไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ ครับหวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยจากการ หั่นข้อตาหรือชำข้อตาเสน่ห์จันดำในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กด แชร์นะครับคุณผู้ชมครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ